เกมสุดท้าย ความหวังสุดท้าย ปอร์โต้เจออัลอาลีคืนนี้ สองทีมที่ยังไม่เคยชนะในกลุ่มนี้ สถานการณ์เศร้า ทั้งคู่มีแค่ 1 คะแนนจาก 2 เกม ปอร์โต้เสมอพัลเมรัส แพ้อินเตอร์ไมอามี่อัลอาลีเสมออินเตอร์ไมอามี่แพ้พัลเมรัส โอกาสเข้ารอบใกล้เป็นศูนย์ ต้องชนะและหวังปาฏิหาริย์ ดูฟอร์มการทำประตูสยองมาก ปอร์โต้ยิงได้แค่ 1 ประตู เสีย 2 อัลอาลีแย่กว่า ยิงไม่ได้เลย เสีย 2 ในลีกไร้ปัญหา แต่ที่นี่ล้มเหลว ปอร์โต้อันดับ 3 ลีกโปรตุเกสอัลอาลีนำโด่งลีกอียิปต์แต่ไร้ประสิทธิภาพ ปอร์โต้ต้องบุกหนัก ครองบอลลูกตั้งเตะ มีซามูอาเคฮาวาเป็นหัวหอก อัลอาลีเน้นเกมรับรอเคาน์เตอร์ แต่ขาดอิหมัมอาชัว ตัวหลักบาดเจ็บ ทั้งคู่เล่นแบบระมัดระวัง เพราะแพ้แล้วจบ คาดการณ์อันเดอร์ 2.5 ประตู เพราะทั้งคู่ยิงไม่เก่ง โอกาสทั้งสองทีมยิงประตูกันต่ำมาก ผลลัพธ์ที่คาดหวัง 0-0 1-0 หรือ 1-1 เกมน่าเบื่อแต่เข้มข้น เกมของคนหมดหวัง ปอร์โต้เจออัลอาลี เกมสุดท้าย ความหวังสุดท้ายในการรอด ใครจะได้ชัยชนะแรก หรือจะจบด้วยเสมอเศร้า ติดตามชมเกมชี้ชะตาคืนนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ